ค่ะพี่น้อง ก็อยู่กับช่องละออชีวิตบ้านๆคือเก่าคือเดิมจ้ะ มื้อนี้ มีเมนู ต้มหัวปีเนาะพี่น้อง ก็จะมีหัวปีแล้วก็มีมะเขือเนาะ กับผักบุ้งเนาะพี่น้องต้มเสิร์ฟกัน แต่ว่าเราสิเอาหัวปีมาซุปนะพี่น้อง ซุปหัวปีคั่วพริกสดต้มสุกแล้วนี่พี่น้อง คั่วพริกสด คั่วพริก วันนี้เราก็สิมาตำมาซุปเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เคยกินบ่ซุปหัวปี ซุปหัวปีแซ่บเด้ เคยกินบ่ แต่ว่าเอามะเขือเสือนำนะพี่น้องต้มมะเขือเสือนำ3หน่วยเนาะ <coughs> ต้มเสือซุป นี่ก็เป็น กับข้าวอีกชนิดหนึ่งเนาะพี่น้อง กับข้าวแบบอีสานอีสาน ก็บ่มี วัตถุของการ <coughs> บ่มีอย่างหลายดอกพี่น้องมีหัวปีนั่นแหละหัวปีหัวใหญ่นั่นแหละ ก็ต้มแล้วก็ มาคั่วพริก หอม นี่แหละ นี่ต้มก็หั่นหั่นหั่นแล้วก็ตำซุป แซ่บเลยพี่น้องตำลองกินเบิ่งเด้อลองเบิ่งเด้อแซ่บ ซุปลองเบิ่งเด้อมันสิแซ่บ เหลือไว้ครึ่งหนึ่งได้พี่น้องเดี๋ยวสิมกเสือเห็ด เห็ดขอนขาว เพราะว่าหัวปีมันหัวใหญ่เนาะ ซุปแล้วก็มาหมกพร้อม หัวปีแกงเสือปลากะแซ่บเนาะ อันนี้มันจะซุปเนาะ ซุปคือมะเขือคือมะ นี่แหละ คือหน่อไม้นี่แหละ <coughs> ซุปเหมือนกันเลยกับมะเขือกับหน่อไม้ คันแม่นมีงากับเสืองาพร้อมนะพี่น้อง มีงาเบิดงาดำ กินเด้อ อันนี้ก็เป็นเมนูตำให้มันเข้ากันพี่น้อง ก็บ่มีอันเครื่องปรุงก็มีน้ำปลาร้านั่นแหละพี่น้อง แล้วก็ผงนัวนั่นแหละ เพราะว่าหัวปีเนี่ยมันแซ่บเนาะ หัวปีทำอะไรกินก็อร่อยเนาะ เอานึ่งเสือปลานึ่งอันนี้นะ ไปตำแจ่วก็กินก็แซ่บพี่น้อง มีประโยชน์พร้อมเด้ เป็นยาเลือดเนาะ หัวปี เป็นยาน้ำนมบอกผู้เฒ่าเพิ่นว่าแม่ลูกอ่อน ถ้าคลอดลูกใหม่นี่กินแกงหัวปีให้กินน่ะ มีน้ำนมให้ลูกกินดีเนาะ <coughs> นี่แหละพี่น้อง แล้วมันแป๊บเดียวแล้วแล้ว ทำง่ายๆ แต่ก็แซ่บเหมือนกัน จักสิเฮ็ดหยังสู่กินเนาะ ก็กินแบบนี้แหละ เพราะว่าคนเจ้าของช่องก็กินแบบนี้เนาะ กินอาหารเจเนาะ เทศกาลกินเจเนาะ อาหารเจเสร็จแล้วพี่น้องมากินนำกันเด้อ เพิ่นเป็นตาแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บไหมเนี่ย คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย